สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยครูสุภัตตาเตะดอเลาะหรือเรียกสั้นๆว่าครูมุมะก็ได้ค่ะการเรียนรู้ในวันนี้นะคะจะเรียนรู้ในหน่วยที่ 1 อัลกอริทึมและการแก้ปัญหาอย่างง่ายค่ะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดค่ะตัวชี้วัดที่เด็กๆจะเรียนในวันนี้คือว 4.2 ป 3/1 ค่ะการแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือการแก้ไขปัญหาอย่างง่ายโดยการใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะเด็กๆสามารถอธิบายเหตุผลในการแก้ไขปัญหาวิเคราะห์ปัญหาและใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาค่ะการเรียนรู้ของเด็กๆจะเริ่มต้นขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเด็กๆค้นหาความรู้สืบค้นข้อมูลและร่วมกันสนทนากับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะว่าปัญหาคืออะไร แล้วทำไมเราต้องแก้ไขปัญหาด้วยแล้วการแก้ไขปัญหามีวิธีการหรือมีวิธีการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรบ้าง เด็กๆ คะเด็กๆ บอกคุณครูได้ไหมคะว่าในแต่ละวันเด็กๆ เจอปัญหาอะไรบ้างคะที่เด็กๆ พบในแต่ละวันเดี๋ยวคุณครูขอฟังหน่อยค่ะ โอ้คุณครูได้ยินเด็กๆ ตอบมาหลากหลายคำตอบเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูขอยกตัวอย่างแค่บางตัวอย่างขึ้นมานะคะตัวอย่างเช่นเด็กๆ หารองเท้าไม่เจอเป็นกันไหมคะ ดินสอหายสีหาย ได้คะแนนสอบน้อยอันนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยหรืออาจจะรู้สึกว่าไม่สบายเด็กๆพบเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะเด็กๆทราบไหมคะว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้เรียกว่าปัญหาค่ะ แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรในการจัดรองเท้าเมื่อเราไปเรียนในห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนรวมเมื่อเราถอดรองเท้ารวมกันกับของเพื่อนๆปัญหาคือรองเท้าปะปนกันกับเพื่อนๆเด็กๆมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะ คุณครูได้ยินเด็กๆบอกว่าบางคนอาจจะใช้เขียนสัญลักษณ์ลงไปบางคนอาจจะเขียนเลขที่ลงไปบางคนอาจจะเขียนชื่อลงไปถ้าจะให้คุณครูแนะนำนะคะคุณครูขอแนะนำให้เขียนชื่อติดเอาไว้ค่ะเพราะว่าถ้าเด็กๆเขียนเลขที่ติดเอาไว้เลขที่อาจจะไปซ้ำกับเพื่อนห้องข้างๆก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนชื่อติดเอาไว้แล้วเด็กๆก็สามารถจับคู่รองเท้าให้เข้าคู่กันกับชื่อของเราได้เลยและอาจจะช่วยเพื่อนๆในการจับคู่รองเท้าได้อีกด้วยค่ะ ปัญหาต่อไปล่ะคะสีหายดินสอหายเด็กๆเคยเป็นกันไหมคะ แล้วถ้าเด็กๆเจอปัญหานี้เด็กๆแก้ไขอย่างไรคะ คุณครูได้ยินเด็กๆบอกว่าแก้ไขโดยการติดชื่อเอาไว้ใช่ค่ะการที่เราติดชื่อเอาไว้จะทำให้เราตามหาดินสอนั้นได้ง่ายและอาจจะให้เพื่อนๆนะคะช่วยตามหาชื่อของเราที่แปะไว้บนดินสอได้อีกด้วยค่ะ แล้วถ้าเด็กๆเจอปัญหาการได้คะแนนสอบน้อยล่ะคะเด็กๆมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะ เด็กๆจะแอบเปิดหนังสือในห้องสอบไหมคะหรือว่าเด็กๆจะเลือกตั้งใจเรียนทบทวนบทเรียนบ่อยๆแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆบ่อยๆเพิ่มพลังโดยการทานอาหารที่บำรุงสมองคะ สำหรับเด็กๆที่เลือกแอบเปิดหนังสือในห้องสอบนะคะการที่เราแอบเปิดหนังสือในห้องสอบเนี่ยอาจจะทำให้เด็กๆมีคะแนนที่เพิ่มมากขึ้นก็จริงนะคะแต่ว่าเด็กๆจะขาดคุณธรรมประจำใจค่ะในเรื่องของความสุจริตค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะการแอบเปิดหนังสือในห้องสอบเนี่ยไม่ได้เป็นการพัฒนาความรู้หรือไม่ได้เป็นการพัฒนาตัวเด็กๆเลยแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณครูแนะนำนะคะคือตั้งใจเรียนค่ะทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆบ่อยๆรวมไปถึงเพิ่มพลังด้วยอาหารที่บำรุงสมองค่ะ ปัญหาต่อไปค่ะถ้าเด็กๆรู้สึกไม่สบายควรทำอย่างไรคะระหว่างหายาทานเองออกไปเล่นกับเพื่อนๆตามปกติหรือจะบอกผู้ปกครองพักผ่อนให้เพียงพอหรือไปพบแพทย์และรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งค่ะ ในข้อนี้นะคะครูขอแนะนำว่าให้เด็กๆรีบแจ้งผู้ปกครองค่ะพักผ่อนให้เพียงพอหรือไปพบแพทย์และรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะแต่สิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำที่สุดเลยคือการหายาทานเองเพราะอาจจะเกิดอันตรายแก่เด็กๆได้และไม่ควรออกไปเล่นกับเพื่อนๆตามปกติค่ะเพราะการที่เราออกไปเล่นกับเพื่อนๆนี้อาจจะนำไข้ไปติดให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ การฝึกปฏิบัติในสถานการณ์นี้นะคะจะเป็นสถานการณ์เรื่องเกมการแก้ปัญหาค่ะเด็กๆคะคุณครูมีภาพให้ทั้งหมด3ภาพนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าภาพปริศนาที่หายไป1ภาพเป็นภาพของอะไรระหว่างภาพที่1 2 3และภาพที่4ค่ะคุณครูมีเวลาให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ15วินาทีค่ะเริ่มเลย ถูกต้องค่ะเด็กๆหลายคนตอบถูกนะคะภาพนี้คือภาพที่1ค่ะถามว่าเพราะอะไรถึงเป็นภาพที่1คะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ คุณครูให้จุดสังเกตนะคะเป็นกล่องสีเขียวนะคะเป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวตอนนี้นะคะสี่เหลี่ยมสีเขียวจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ แล้วพอหมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะขึ้นไปอยู่ด้านบนซ้ายค่ะ ภาพต่อไปจากบนซ้ายนะคะเมื่อหมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะไปอยู่ด้านขวาค่ะด้านบนขวานะคะและภาพปริศนานะคะ จากบนขวาก็จะลงมาเป็นล่างขวานั่นเองค่ะ ภาพปริศนาต่อไปนะคะจะเพิ่มระดับความยากมากขึ้นเป็น5สีแล้วนะคะเด็กๆคะภาพที่หายไปเป็นภาพที่เท่าไหร่คะระหว่างภาพที่1 2 3หรือ4ค่ะ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ15วินาทีค่ะเริ่มเลย คำตอบนะคะคือภาพที่3ค่ะภาพนี้นะคะให้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะตรงกลางของภาพนะคะจะเป็นสีชมพูทั้งหมดนะคะถ้าภาพไหนไม่ใช่สีชมพูให้ตัดทิ้งไปเลย คุณครูให้ข้อสังเกตนี้เป็นสีแดงนะคะสีแดงตอนนี้อยู่ด้านล่างค่ะเดี๋ยวเรามาหมุนภาพทวนเข็มนาฬิกากันเลยค่ะ จากด้านล่างนะคะจะขึ้นไปอยู่ขวามือค่ะ จากด้านขวานะคะจะขึ้นไปอยู่ด้านบนค่ะจากด้านบนนะคะจะไปอยู่ ทางด้านซ้ายนั่นเองค่ะนี่คือภาพปริศนาของเราค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการฝึกลำดับความคิดนะคะเด็กๆคะในข้อนี้นะคะเป็นการเดินทางของผึ้งไปเก็บน้ำหวานค่ะ ถ้าต้องการให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานที่ดอกไม้นะคะดังภาพเลยโดยผึ้งเดินทางไปด้านหน้า1ครั้งจะเคลื่อนที่ไป1ช่องตารางนะคะการเดินทางของผึ้งจะต้องเป็นอย่างไรคะ เริ่มต้นค่ะ เดินหน้าค่ะ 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 และเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งจนถึงน้ำหวานแล้วให้เด็กๆนะคะทำการเก็บน้ำหวานและจบการทำงานค่ะ ต่อไปค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการเดินทางแบบเป็นเส้นตรงแต่ถ้าเป็นเส้นทางที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นการเดินทางของผึ้งจะมีเงื่อนไขที่ต้องพิจารณามากขึ้นถูกต้องไหมคะเด็กๆแล้วในหัวข้อนี้เด็กๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะเดินหน้าค่ะ เมื่อถึงดอกไม้แล้วนะคะให้ทำการเก็บน้ำหวานค่ะต่อไปค่ะเดินหน้าค่ะ เมื่อสุดทางเดินแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่ผึ้งน้อยจะต้องทำนะคะคือการหันขวาค่ะ เมื่อหันขวาเสร็จแล้วนะคะให้เดินหน้าต่อไปค่ะเมื่อถึงน้ำหวานให้เก็บน้ำหวานและจบการทำงานค่ะจากกิจกรรมการเดินทางของผึ้งไปเก็บน้ำหวานเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆอาจจะมีวิธีในการเดินทางของผึ้งที่แตกต่างกันออกไปจากของคุณครูและของเพื่อนๆนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผลลัพธ์ค่ะเด็กๆสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยวิธีของเด็กๆเองไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะการแก้ไขปัญหานะคะหลายๆปัญหาเด็กๆสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของเด็กๆเองอย่างเช่นเมื่อเด็กๆสลับรองเท้ากับเพื่อนอาจจะแก้ไขได้โดยการเขียนชื่อลงไปหรือ ปัญหาของการเล่นเกมฝึกทักษะต่างๆเด็กๆก็อาจจะลองผิดลองถูกได้ด้วยตัวของนักเรียนเองโดยที่เราจะต้องแก้ปัญหานั้นอย่างสมเหตุสมผลหรือบางปัญหาเราอาจจะใช้เหตุผลเชิงตรรกะมาช่วยในการแก้ไขปัญหาค่ะ เมื่อนักเรียนเติบโตขึ้นและพบปัญหาเดิมซึ่งเกิดขึ้นอีกหรืออาจจะพบปัญหาใหม่นักเรียนมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรคะใช่แล้วค่ะนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่าเดิมจากประสบการณ์ที่ผ่านมามาพัฒนาวิธีการแก้ปัญหานั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วถ้าเด็กๆเจอปัญหาที่เด็กๆไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของเด็กๆเองล่ะคะเด็กๆจะมีวิธีการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรบ้างคะตัวอย่างเช่นเด็กๆพบตู้เย็นเสียหลอดไฟเสีย พัดลมเสียหรือเตารีดเสียนะคะปัญหาเหล่านี้แน่นอนว่าเด็กๆไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของเด็กๆเองสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเด็กๆควรรีบแจ้งผู้ปกครองให้ผู้ปกครองนั้นทราบค่ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะการแก้ไขปัญหานะคะคือการหาวิธีหรือการทำงานนั้นๆให้สำเร็จ ปัญหาบางอย่างนะคะอาจจะแก้ไขได้โดยง่าย ปัญหาบางอย่างนะคะอาจจะใช้เหตุผลเชิงตรรกะเข้ามาช่วย เพื่อที่จะเรียงลำดับขั้นตอนของการแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วถ้าเจอปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของเราเอง เราควรแจ้งให้ผู้อื่นทราบ หรือแจ้งให้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆทราบค่ะ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเสียนะคะ คุณครูแนะนำว่าควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบก่อนนะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองนะคะ แก้ไขปัญหานั้นได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนโดยการทำกิจกรรมในชิ้นงานที่ 1 เรื่องการวาดภาพในตำแหน่งที่หายไปค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ วาดภาพในตำแหน่งที่หายไป พร้อมบอกเหตุผลด้วยนะคะว่าเพราะอะไรถึงเป็นภาพนั้น เมื่อเด็กๆทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูแนะนำให้เด็กๆร่วมกันออกมาอภิปรายให้เพื่อนๆฟังว่าเพราะเหตุใดเด็กๆถึงได้รูปนั้น แล้วรูปที่เด็กๆได้แตกต่างจากของเพื่อนหรือไม่ค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นงานที่ 2 ค่ะ การเขียนลูกศรและอธิบายการเดินทางของตัวละครค่ะ ให้เด็กๆค่ะ วาดรูปลูกศรระหว่างช่อง โดยเริ่มจากนกสีแดงนะคะ ไปยังหมูสีเขียวค่ะ เพื่อแสดงเส้นทางที่นกจะเคลื่อนที่ไปหาหมูโดยไม่ชนกับระเบิดนะคะ แล้วตอบคำถามค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่าปัญหาที่อยู่รอบๆตัวเด็กๆ เนี่ยมีอยู่มากมายหลายๆปัญหาเลย ซึ่งปัญหาแต่ละปัญหานั้นปัญหาบางอย่างแก้ไขได้โดยง่าย ปัญหาบางอย่างแก้ไขได้โดยยาก เด็กๆ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของนักเรียนทั้งหมดนะคะ เด็กๆ สามารถมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไปจากของเพื่อนๆได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือการเลือกวิธีที่ถูกต้องกับปัญหาค่ะ ต่อไปค่ะเป็นแบบทดสอบชวนคิดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพจากมุมมองด้านบนจากรูปภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ว่าเด็กๆได้เป็นรูปภาพรูปทรงอะไรค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ รูปที่ได้นะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อไปเลยนะคะ เด็กๆได้รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ระหว่างวงกลม หกเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยมค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้นะคะ เมื่อมองจากด้านบนนะคะ จะเป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ คะ ภาพนี้เด็กๆ มองดีๆนะคะว่ามองจากด้านบนเป็นรูปอะไร ระหว่างวงกลม สี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม และสามเหลี่ยมค่ะ เลือกดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะภาพนี้เมื่อมองจากด้านบนแล้วนะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะแต่ถ้าเกิดมองจากด้านหน้านะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะต่อไปค่ะ ภาพนี้ล่ะคะเมื่อมองจากด้านบนแล้วเด็กๆได้รูปอะไรคะ ระหว่างวงกลม สี่เหลี่ยมครึ่งวงกลมหรือสามเหลี่ยมคะ ถูกต้องค่ะภาพนี้นะคะเมื่อมองจากด้านบนนะคะจะได้เป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้นะคะเด็กๆมองจากด้านบนแล้วได้รูปอะไรคะ ระหว่างวงกลม สี่เหลี่ยม หกเหลี่ยมและครึ่งวงกลมค่ะ ถูกต้องค่ะภาพนี้นะคะเมื่อนับจากทางด้านบนนะคะจะมีทั้งหมด6ด้านนะคะซึ่ง6ด้านนั้นก็คือเรียกว่าหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะเมื่อมองจากมุมมองด้านบนเด็กๆได้ภาพอะไรคะระหว่างครึ่งวงกลมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและรูปวงกลมค่ะ ถูกต้องค่ะข้อนี้นะคะตอบครึ่งวงกลมค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเราสามารถสรุปความคิดรวบยอดได้ว่าการแก้ปัญหาเป็นการหาวิธีการแก้ปัญหาหรือการทำงานนั้นให้สำเร็จโดยใช้เหตุผลประกอบการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนหลายปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของนักเรียนเองถ้านักเรียนเจอปัญหาที่เป็นอันตรายควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบเพื่อให้ผู้ปกครองทำการแก้ไขแทนนะคะ การเรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหานักเรียนมีความรู้อะไรบ้างคะ จากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะวิธีการแก้ปัญหานั้นมีด้วยกันหลากหลายวิธี การเลือกวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยการเลือกวิธีให้เหมาะสมสำหรับปัญหานั้นๆแล้วถ้าปัญหาที่เป็นอันตรายเด็กๆไม่ควรแก้ไขปัญหาด้วยตนเองนะคะเด็กๆควรที่จะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบค่ะจากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ และสามารถที่จะไปบอกต่อให้กับผู้อื่นได้จะเป็นการที่ทำให้เด็กๆเป็นคนที่เก่งขึ้นเป็นคนดีและเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมค่ะ การเรียนรู้ในวันนี้นะคะนักเรียนทุกคนผ่านจุดประสงค์ในการเรียนรู้เรื่องอธิบายเหตุผลในการแก้ไขปัญหาวิเคราะห์ปัญหาและใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาค่ะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะคะเด็กๆจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับบทเรียนในครั้งนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ